ถ้าเปิดไมค์มันจะปิดไปตลอดปะเนี่ยมันพูดคำเดียวแล้วปิดไปหรอกมันต้องพูดตลอด
ที่มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว
ขึ้น
โดดมาแล้ว
ดี
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ไอ้ยี่ได้พูดคนเดียวก็เป็น
บอกกูเล่น 5G อยู่ไอ้สัตว์
เพ้อเพ้อเหี้ยมันเพ้อเหี้ย
ร้อยคู่
เพื่อนขึ้นยังตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
เอ้าเพื่อนตายหมดแล้วกูใส่ประตูดาวขึ้นกูใส่ประตูดาวขึ้น
ต้นด้วยกูบอกเลย
กูเลิกเล่นไก่ต้นด้วยกูขายรหัสด้วย
กูขาย
ไอ้เหี้ยกูบอกกูเล่น 5G
หลัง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 
ไอ้เหี้ยที่เรา
ขึ้นมาแล้ว
ต้องเอาตัวดูก่อนนะ
มันอยู่ไหนแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนแล้ว
มันอยู่นั่นน่ะแต่
โอ้มันลงมาแล้วมั้ง
อ้าวมันลงแล้ว
เพื่อนเราไปเล่นโง่
วิ่งขึ้นไปแป๊บเดียวกูตายเลยป่ะเนี่ย
มึงแตกไป
มันเอากูก่อน
อยากได้500ว่ะสัตว์
กูจะแตกว่ะกูขอลงก่อนนะ
ไปขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน
ลงมาเลยลงมาเลย
หนึ่งดาวเหรอ
ไม่ไหวว่ะมีดาวด้วยมี10ด้วย
ดาวเหรอที่สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
มึงรอเบิ้ลตัวโครงกระดูกดำนี่เอาดิดิว
เพื่อนที่เลือกให้มาหน่อยดิ
หนึ่งดาวเหรอสุดท้ายเรามาเอาขึ้นเลย
โอ้ยเฮียมันเจ็บจังวะ
ผมเราโดนก่อนมันหลายตัวพี่
เขามีทั้งดาวทั้งมี10อ่ะไม่ไหวหรอก เอาตัวกระดูกดำลงมาเลยป่ะ
ชั้นสองมีระวังมันดักชั้นสอง โดนผมโดน
มาแม่ดัก
มาขึ้นบันได
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วๆขึ้นมาตี้เร็วๆไม่ขึ้นมาล่าโหลแล้วหกดาวเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ผมดาวเพื่อนอยู่กลาง
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยแล้วไปกลางไม่บอกกู อันสวนอันสวนเอามันมาตายหนึ่งเอาตัวเช่าก่อนนะตัวเช่าผู้หญิงก่อนตัวเช่าผู้หญิงก่อน
เห็นไหม
ตายตัวตาย เอาตัวเช่าผู้หญิงก่อนตัวเช่าผู้หญิงก่อนตัวเช่าผู้หญิงก่อน
ตัวเช่าผู้หญิง
เอาหน้ามาตายมาตายตัวเช่าดิตัวเช่าดิเอาดาวตัวเช่าก่อน
ไอ้นารูโตะติ้วไว้
เห็นไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้กูตาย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 
กูนี่ของแท้
กูตาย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 โดนก่อนโดนก่อน
ไอ้นารูโตะกู
กูรอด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 แล้วกูรอด
ไม่ไอ้ที่มันปากตอแหล
ไอ้นารูโตะกูช่วย
ห้าดาวตัวเช่า
ไหนไม่ใช่วัตตี้ไม่ใช่วัตตี้ไม่ใช่วัตตี้
ใคร
เราเอา
5G 5G
ตีมาหน่อยพี่ตีมาหน่อย
กูตาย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 
ตีมาหน่อยพี่
เฮ้ยเธอปิงกูแตกกูแตกเธอปิงเหรอ
ไอ้ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
เลข10พี่ตีมาหน่อยเลข10พี่
เอ้าไอ้เหี้ยมันมึนเหรอวะหัว
เฮ้ยมึงเอาดิกูตายเนี่ยเอาเฮ้ยกูตายเฮ้ย
ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
ต้นมาดิต้น
กูกับตายไอ้สัตว์เพื่อนไม่เข้าเลยอ่ะมาดิโหล
มึงกับกูสองคนพอไอ้นารูโตะมึงตีไปดิ
ไม่เล่นเกม
มาดิ
ตีมาหน่อยเลข11พี่
มันไอ้ที่ต้นมันพูดคนเดียวตอนเนี้ย
ต้นมันต้น
มาตายมาตายเอาเนี่ยตัวไอ้จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
เอ๊ะ
กูตายกูตาย
มึงไม่ต้องพูดดิ
กูได้ยินมาคำหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองสองดาวอะไรวะ
เอาดิเราเยอะกว่าดิเอาดิเอาดิ
กูได้ยินมาคำหนึ่ง
อ๋อตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวเช่าตัวผู้หญิงตัวเช่า
แต่
เอาตัวผู้หญิงตัวเช่าก่อนตัวผู้หญิงตัวเช่าตาย อันนี้อยู่ไหนแล้วตัวผู้หญิงตัวเช่าอยู่ไหน
ตัวหลัง
ตายเร็วจังวะ
แม่ตายแล้วอันนี้มันจะตายแล้วมันวิ่งจุกมันวิ่งจุกกลับไปมันวิ่งกลับทางเดิม
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วน่ะ
ดักไว้ดักไว้ตัวผู้หญิงจะตายตัวผู้หญิงจะตายอันนี้
สเต็ปไปต้นเลยเนี่ยพูดไปเนี่ย
น่าใช่ใช่ใช่เนี่ยกูจะตายนะ
จ็อกเกอร์ข้างหลังอ่ะ
มันเหลี่ยมไงกูบอกอยู่
เฮ้ยจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ตัวใจกลางจ็อกเกอร์ตัวใจกลางตัวตายตัวตายเอาจีน็อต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 ต่อจีน็อตต่อ ไอ้จีนน็อตหลังอ่ะไม่ยิงจีน็อตหลังมันรีบจุกมันรีบจุก
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไอ้จีน็อต
ตัวนี้วิ่งเข้ามาแล้วมันเรียกจีน็อต
ใช่ใช่ใช่
จีน็อตตายจีน็อตตาย
ไอ้เชี่ยต้นดูมันปักตอนเหลว
ตายโคตรเร็วอ่ะ
จีน็อตตายอันนี้จีน็อตหาย
เมื่อกี้พอตัวนี้วิ่งเข้ามามันบอก
เฮ้ยแยก
ไอ้เหี้ยมันจุกหายชิบหายเลยสัตว์หามันไม่เจอเฮ้ยกูตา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 ย
มันอยู่ชั้นสองเนี่ยมันอยู่ชั้นสองเนี่ยมันขึ้นมาดีต้น
อะไรกูบอกกูเล่น 5G อยู่
มันอยู่ชั้นสองนี่ไง
ไอ้จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เร็วจ็อกเกอร์ตายดิจ็อกเกอร์ตาย
หลังจีน็อตจีน็อตหลัง
ไอ้ดิวมากูดิดิวดิวมากูดิ
เฮียน้ำไม่
รอนิ่งนิ่ง
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งห้าดาวแตกหนึ่งห้าดาวแตกหนึ่งโหลแตกหนึ่งห้าดาวแตกหนึ่งกูยิงตายกูยิงตายได้ของไหมได้ของไหม
ขึ้นมา
กูยิงจีน็อตหลัง
ใครยิงตายใครยิงตาย
มึงจะฟันน้ำนี่อะไรแชมป์
ตายจีนอนจะตาย
เอาจีน็อตต่อจีน็อตจีน็อตอยู่ไหนจีน็อตอยู่ไหน
แล้วกูงง
ไอ้จีน็อตหลัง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 จีน็อตจีน็อตจีน็อต
เนี่ยมันดักหน้าประตูนั่นน่ะ
เอาจีน็อตจะแตกจีน็อตแตกอันนี้ดิ
อันนี้ดิมันตาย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 แน่มันตายแน่
จีน็อตตายดิแตกแตกห้าดาวแตกแล้วใครได้ของ
ผมยิงแต่ผมยิงแต่ใครได้
เฮ้ยเพื่อนกูยิงตายตัวอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะใครได้
ลงแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นแล้วต้นมันปากตอแหล
เอาดิจีน็อตข้างบนจีน็อตข้างบนเอาจีน็อตกับจ็อกเกอร์จีน็อตตายจีน็อตตายกูกดโดนทุกเม็ดเอาดิดิจีน็อตไม่แตกเอาดิดิ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เหี้ย
ปิดห้อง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 ฟังปิดห้องไม่ทันไอ้สัตว์ไม่ปิดห้องละ
เพื่อนโดนไหน
ไม่กูงงอย่างหนึ่ง
ชั้นแรก
มึงเล่นเซิร์ฟนู้นแล้วมึงจะเปิดไมค์ตลอดเวลา
เออกูปิดไปชั้นสองอ่ะชั้นสองไปเออกูปิดมาตายตาย
กูคนละงง
ของกูให้
แต่เมื่อกี้ใช่แน่นอนมึงหลุดออกมาคำนึงมึงอยู่หน้าประตูพี่แอล
ไม่ใช่สัตว์จะดูคลิปไหมกูมีคลิปกูมีคลิปจะดูคลิปไหม
กูก็มีแต่กูไปฟัง
กูก็มีอ่ะกูก็มีอ่ะ
มึงหลุดออกมาพี่แอลแต่พูดแต่มึงพูดแอลไม่เต็มคำ
ไอสัตว์
ใครได้ห้าดาว
จะดูคลิปไหมล่ะเอาไหม
กูไม่ได้สักเทส
ไม่กูยิงดาวตายไปตัวนึงหลงได้ไหมตัวผู้หญิงข้างล่างตัวผู้หญิงข้างล่างได้ของไหมตัวผู้หญิงข้างล่างได้ของไหมตัวผู้หญิงข้างล่าง
ดู
ปั๊มยาช้า
ได้ไหมตัวผู้หญิงข้างล่างอ่ะได้ไหม
ใครมีเป่ากูมั่งใครมีเป่า
ถ้ากูแตกก็ต้องให้น้องมึงชดอ่ะวันนี้น้องมึงเล่น
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
โอเคนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
ใครได้ตัวผู้หญิงข้างล่างกูยิงตายตัวผู้หญิงข้างล่าง
กูอยากได้ไอ้เหี้ยยิงระเบิดไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเลย
เฮ้ยตัวสามเข้าไปกูคุยตัวสาม
502ตัวต้น502ตัวตัวเช่าผู้หญิงนะ5ดาวเออ
เฮ้ยโหลเพื่อน
ไอตัวไม่มีดาว
ไอตัวปืน6ดาว
เหลือเพื่อนสีดาวเหลือเพื่อนสีดาวเหลือมีบ้าง
ห้าดาวขายแล้วปืนห้า
เหลือบ้างเหลือบ้างเหลือบ้าง
กูมา